โอละนอ ปาลาแก้มพี่น้องปาลา คนนี้จิวะแปลว่าสวัสดี อีนางนานาลีอยู่แดนที่ญี่ปุ่น แก้มกะสีจุนพูนงามเลิศโสภา ฉันเป็นนางมัจฉาชื่อว่าฮิโนกิ คิ้วขาดของซิกงี้แขววองดังโม ทางที่ซบกะโปขาโคงก้นขอด งามไปเบิดตลอดงามฮอดสนนอง ว่าจานั่นกะคงของย้ำปล่อยดาคน นางนี้เป็นหอนหนย้อนความฝันคิดมาก ฝันเห็นพญานาคหลากสีเกี้ยวกาย ตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยพอพบพาน นางนี้เกิดสงสัย คือสิอยู่ในด้านมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลกวง โอ้ยละนอ ว่าแล้วสูบห่างแหวงแย่งคิง แล้ว let's go ละแม่นว่าเดินไอเข้านี่ได้ว่ายออกจากที่ฮิโนกิมาช้าน้อยลอยลองทะเลหลวงนาว่ากวงเขตควงแปซิฟิกกะดิกห่างกังวังเวินเพิดเพื่อนพาไทยนอง มองวังกำฝูงฉลามหรือว่าชากผัดบ่มีพญานาคคือดำดังฝันว่า แล้วดันดันดุงลอยหาเห็นหมู่ฝูงโลมาตบตีบอลเลเฮโฮห้องฟ้องฟาดเฟือดขุนแมงกะพุนและมานำโซกำตีมวยเฮ็ดอวยสวยหน่วยนอปะกะลังแกขี้ดังให้ป้าดูละถูสบู่ให้โอโทโลปานีโมนอนนาเลี้ยงไก่นางจังลอยเข้าไก่อะไรเอิญเอ่ยถาม ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแส ลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญศาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นเร็วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ Thank you เด้อเสนอคำบอกกล่าวนางกะลอยฟังเฝ้าทะยันมุงมุดหาฮอดเบื้องหน้าไปบ่บอกเอาไทยได้พักเที่ยงที่ป้าวานพันเลี้ยงฟาร์มหมูน้อยพ่อยพักยังเลยนั่งกินข้าวเที่ยงอีนางน้อยกำเกียงอิ่มแล้วกะเล่านี้ฮอดวางนี้เป็นที่ศาลาเห็นแต่อ่าวปลาหมึกเพิ่นนางสารติบเขาขอถามเจ้าเด้ออ่าวอย่าเฝ้าว่าที่ฉันขอถามว่าพญานาคอยู่ใส ป่ามึกใดหัวเลาะคำคันตั้งแต่ฉันเกิดมาบ่เคยเห็นพอดีมีแต่เอียนน้อยลอยวนนำแก่งยาสิมาแถลงเว้าเด้อเจ้าหิฟ้าวนี้โตนางนี้เสียเซลพอประมาณมาสงสารโตกูบูมาแต่ไก่ลำ มองดูกำเห็นดำดำลอยเสิร์นอีนางเลยเวินพุ่งทะยานมุงโดยไว้พออยากให้ดินตายข้าน้องเห็นแต่ฟองสีดำพัดเป็นเรือดำน้ำเรือดำน้ำไผแล่นขี่กระต่ายเครื่องบ่มียิงบ่ได้ไผซื้อหาเมืองนั่งนั่งซึ่งโศกาเรือแสนมาไทยแลนด์บ่เจอดอกเด้อพญานาคมีอย่างมากเรือดำน้ำขี่กระเทอลอยทะเลเฮ็ดเพอเวออีนางเกอนางคำนางคำอีนางเกอนางคำสมควรลำจบบันประพันธ์ก่อน